หนูอยากถามว่าถ้าสมมติว่าตอนนี้เรายังใช้ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์อยู่นะคะ มันจะส่งผลต่อสังคม ของไทยอย่างไรบ้างคะ
ในโลกปัจจุบันมันก็ยังมีระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ที่สมบูรณ์อยู่นะฮะ เราก็เห็นแบบพวกประเทศตะวันออกกลางซาอุ หรือแม้แต่บรูไนก็ยังเป็นระบอบสมบูรณ์อยู่ ตามประวัติศาสตร์แล้วนะฮะ สยามอะตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 รัชกาลที่ 5 เนี่ย ราชวงศ์จักรีถ้ามองไปถึงอนาคตแล้ว แม้คณะราษฎรไม่ก่อการยึดอำนาจประเทศไทยยังไงก็ต้องเปลี่ยน เพราะว่ารัชกาลที่ 7 ก็ทรงให้ที่ปรึกษาเนี่ยร่างรัฐธรรมนูญรอไว้แล้ว คนที่มาร่างรัฐธรรมนูญให้คนแรกเนี่ยเป็น อดีตเอกอัครราชทูตของสหรัฐอเมริกาก็คือฟรานซิสบีแซแต่ว่าหลายคนอาจจะรู้จักในนามของพระยากัลยาณไมตรีจริงๆแล้วท่านเป็นชาวอเมริกันนะฮะ ถ้าบอกว่าอีฟปัจจุบันยังเป็นสมบูรณาญาสิทธิราชย์อยู่จะเป็นยังไงมันเป็นได้หลาย way conflict ที่มันเกิดขึ้นใน 2475 เนี่ย มันทำให้ทุกอย่างเนี่ย มันเกิดความโอลหม่านแล้วก็โกลาหล นะฮะมันมีการเข้ามาแทรกแซงทางการเมืองหรืออย่างเงี้ยจนผมไม่สามารถที่จะประเมินได้เลยว่ามันจะออกมาในหน้าไหนถ้ายังเป็นสมบูรณ์อยู่ แต่ในความคิดของผมยังไงประเทศไทยก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นประชาธิปไตยอยู่แล้ว
ไม่มีระบบปกครองไหนที่ดีไปกว่ากัน จะเป็นระบบประชาธิปไตย จะเป็นระบบของการปกครองโดยพระมหากษัตริย์ หรือจะเป็นระบอบคอมมิวนิสต์ ทุกอย่างดีขึ้นได้สิ่งสำคัญที่สุดก็คือคุณภาพของคน ไม่ใช่คุณภาพของคนที่เป็นผู้นำอย่างเดียวด้วยนะ คนทุกคนที่อยู่ในประเทศ อันนี้สำคัญที่สุด โดยเฉพาะในประเทศที่ขับเคลื่อนด้วยระบอบประชาธิปไตย เพราะระบอบประชาธิปไตยประชาชนจะเป็นคนที่เลือกคนไปเป็นผู้บริหารประเทศ คนไปเป็นผู้นำประเทศ เพราะฉะนั้นตราบใดที่เราจะเรียกตัวเองว่าเป็นประชาธิปไตย แล้วถ้าประชาชนคนไทยยังไม่เข้าใจว่าการที่เป็นพลเมืองที่ดีที่มีคุณภาพในระบอบประชาธิปไตยคืออะไร อย่างที่อาจารย์หลาย ๆ ท่านเล่ามาให้ฟังเนี่ย ไม่ว่าเราจะอยู่ในระบอบไหน ประเทศไทยก็จะปกครองอย่างไม่มีคุณภาพ ถ้าประชากรไม่มีคุณภาพและเลือกคนไม่มีคุณภาพขึ้นมา